สวัสดีครับ พบกันเหมือนเช่นเคยนะครับแอดดี้เบาสบายสไตล์แอดดี้ในเพจราคาคุยครับ กลางสัปดาห์นี้มีฟุตบอลที่น่าสนใจก็คือฟุตบอลถ้วยยุโรปนะครับถ้วยใหญ่ เดินทางมาถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับ ทีมจากอังกฤษนั้นเข้ารอบถึง 4 ทีมด้วยกันหนึ่งในนั้นคือ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งถือว่าเจอศึกหนักมาก นัดแรกเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเจอกับบาร์เซโลนานะครับตอนนี้แมนยู อยู่อันดับ 6 ในพรีเมียร์ลีกส่วนบาร์ซ่าจ่าฝูงจากลาลิก้า แล้วก็ขุมกำลังของบาร์ซ่าทีมที่นำที่คุมโดยบาเบเด้นั้นยัง แน่นปึกนะครับ ไม่ค่อยมีผู้เล่นบาดเจ็บ ขณะที่แมนยูนั้นมีปัญหาผู้เล่นทั้งในลีกนะครับที่ มีการบาดเจ็บ แต่ว่าแนวรุกก็ยังมีทั้งลูกากูแรชฟอร์ดและก็มาเซียล ที่ เป็นความหวังนะครับ 5 นัดหลังสุดของแมนยูชนะ 2 แพ้ 3 แต่ว่าก่อนที่จะแพ้นะครับทีมของโซชาซึ่งเป็นผู้จัดการเต็มตัวแล้วนะครับผู้จัดการทีมเต็มตัวเซ็นสัญญาแล้วนะครับ ไม่แพ้มา 5 นัดก่อนที่จะมาแพ้ 3 นัด 2 ครั้งในรายการนี้เจอกันย้อนหลังไปเมื่อปี 2009 และ 2011 บาร์ซ่าชนะทั้ง 2 นัด แต่ว่ามาเจอกันในรายการ ICC ล่าสุด ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะนะครับ ทางฝั่งของทีมเยือนบาร์ซ่า ไม่แพ้มา 17 นัดเลยนะครับ 5 นัดหลังชนะ 4 เสมอ 1 แพ้นัดเดียวในฟุตบอลถ้วยต่อคิโรนา แนวรุกยังมีทั้งโซเรส เมสซี่สองคนนี้เฉพาะในลีกทำไปเกิน 50 ประตู 53 ประตูด้วยกัน กองกลางก็ยังมีบุสเกส ราคิติช คูตินโญ่รวมทั้งวีดาล นัดนี้แม้ว่าบาร์ซ่าดูจะเหนือกว่าในเรื่องของความสมบูรณ์ผู้เล่นนะครับ แต่ว่าเกมการมาเยือนนั้นอาจจะไม่ต้องเน้นเพื่อจะเอาชนะนะครับ ผลเสมอถ้าเสมอ 1-1 ได้ยิ่งดี แมนยูซะอีกนะครับจะต้องตั้งรับแล้วก็คอยสวนกลับแต่ว่าคงจะทำได้ยาก ผลน่าจะเป็นฝั่งของทีมเยือนไม่แพ้นะครับ มีเสมอ 0-0 หรือเสมอ 1-1 แล้วก็ชนะ 1-0 ครับ